สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีและยินดีต้อนรับพี่น้องครับ ช่วงวันนี้ครับเลิกงานเรียบร้อยครับจอดแล้วครับผมจอดก่อนบ้านเขา มาสายแต่ก็จอดก่อนนะครับ <laughs> มาชมกันครับอ่าเสียงวีดดีเหลือเกินเสียงวีดดีเป็นตัวไหนครับ อ่าคูปต้า เอ็ม เจ็ดศูนย์ สี่ศูนย์ ครับ เอา เดียวคนละขั้นบอกกับขั้นตะกี้ รถคนละขั้นมันบ่นี่ ตอนไปแรงงานก็ไปละตอนนั้นมันเป็น เอ็ม ยู วันบอก
คนละขั้น
เอาขายขนาดบอก
เอ้ามาทุกที่นั่งเดียวโตเสมอเลยล่ะ
จังไหนบ่เข้าใจ
เออ
ว่าจังไหน
รถบ่มีอะไร
โอ้ก็ยังว่า
อะไรบ่มีหายากอ่ะ
ว่าอยู่ตะกี้ก็ตั้ง
หาครับ
เอ็ม ยู หกสองมันบ่
โอ้ยอยู่หา
เออ
อะไรกับบ้าน
เห็นโลโก้ของหันเอา เอ็ม เจ็ดสิบอ้าวคนละขั้นนี่มา
มาถือส่วงโควิดอะไรบ่มีอยู่อินเดียว่าตายบ่บานจอดกังเกิงอยู่
มันเป็นอย่าง
ฮะ
มันเป็นอย่าง
นอตตัวเดียวก็อยู่อ่ะ
นั่นล่ะบาทที่นี่เขาก็บ่อยากใส่รัดแปลงใส่หนอกมันก็เลย
มันบ่ใส่มันบ่มี
บาทนี้ของผมมันสายไฟบาทนี้ สายไฟอย่างเดียวกับสายไฟอันหูอยู่วันนี้ว่าสายไฟขาดเขาบ่ฮู้ว่ามันขาดสายเองสินา
บ้านนี้มันไปมา
ไล่หายาก
ยังรถจังได๋บ่หายเนี่ย
เฮ็ดจังไดบาทนี้ขึ้น
คืนเฮาก็สิเสียแสนหนึ่ง
ขายบ่บัด
บ่แล้วเอาคืน
ตีเลือตีเทิร์น
เอาไปคืนบริษัท คืนบริษัทมันว่ามันมันขายขาดทุนอยู่แสนหนึ่ง แสนสองขายขาดทุนอยู่แสนสอง คันนำมาใส่ได้พันที่สิบห้าสิบหก
นี่นี่ครับฟังฟังเบิ่งผู้มีประสบการณ์นี่ นี่ครับ เอาถ่ายลงถ่ายคลิป
โอ้ยสอนศาสตร์เด้
เอาเบาๆฟังเลยฟัง
ฮะ
เบาเลยก็จะเป็นอย่างกับให้ข้อมูลพี่น้องนำ
บ่โอ้
เออเฮากับเรื่องของเรื่องกับตอนนี้เอา เอ็ม ยู ยังก่อน เอ็ม ยู ห้า
เอ็มอยู่อ่ะ
เอ็ม ยู ห้ามาใส่ครับที่นี่มันมีปัญหาช่วงโควิดเครื่องบินเขาบ่บินช่วงนั้น
เนี่ยอยู่อินเดียอะไรอินเดียหมดเลย
เอ่ออะไรอยู่อินเดียโรงประกอบอินเดียประเทศไทยมันคนบ่ค่อยใส่บ้านนี้บักเอ็มมันอยู่ในการคลิปบัก เอ็ม แปดแปด แห่งที่จังแห่งที่บ่มีอะไรคนบ่ค่อยใส่บ้านนี้
โอ้ยบ่มี
ถ้ามันใส่อะไรตัวเดียวกันก็สิใครอยู่เนาะ
จักแล้ว
เขาคือว่าเพิ่นนี่เผาหน้าอ่อนแอแม่นบ่นี่ เพิ่นเจ็ดสิบนี่หรือ
มันเขาก็ว่ามันอ่อนมันอ่อน
เออแต่ว่ามันก็สิซ้ำการใช้งานของมันนั่นล่ะ
จักแล้วก็ก็ยำมึงบ่มีหม้องไหนยำเขาเพราะหม้องไหนล่ะ
แน่เห็นบ่ล่ะคันเว้าเขา
เอ้ากันมาถาม
บอกเพิ่นว่าเขาเจ้าว่ามันหลุดมันก็สิธรรมดาล่ะ
แม่นเข้าเลยหมูรูดแต่ว่า
แต่รถดำก็ยังดอกจอกแตก
บ่บ่
ภาษายังแลนอยู่บนถนนน่ะ
เข้าเลยหมูรูดแต่หมายถึงว่าผู้ผู้เคยเรียนเนี่ยเทียแต่เมืองนี่
อ่า เอาเลยครับอาจารย์เอาเห็นงานให้ฟังแหน่เบิ่งเบิ่งอยู่ท้ายเห็นงานนำนี่
โยกโยกข้างหน้านั่น
โยกจังไหน
ผมลง
อ๋อ
เออนี่นี่ก็เป็นลักษณะนี้ต้องไปหมุนเผาโดยหมูเขา พวกใดมาใหม่ๆมันหลวมแล้วที่นั่น
มันมันคือกักคือกักบ่ อ๋ออ๋อ
มันเปิดแล้ว โอ้มันมอนแล้วมันมอน
ข้าหนาตัวนี้บ่
แม่นมันมอนเดี๋ยวนี้มันมอน
โอ้หมายความว่าปรับตัวนี้เขาอีก
แม่น
บ่ให้บ่ให้มันบ่ให้มันอันโยกถอยหน้าถอยหลังได้คือให้มันขึ้นกับลงอย่างเดียว
ได้หมู แม่น ครับตัวนี้เขาไว้ไปหมั่งหมั่งปลา
อ่า
อันตรายแห้งรถหยังกระทางไปหมั่งปลานี่ที่มดมวนรถฟอร์ด
แม่นบ่แม่นผ่าเดี๋ยวเพิ่นสิไปฟันกูใหม่
บ่กันฟอร์ดนี่ปล่อยจะรอด รถคุณนายได้กูบ่ตา
เออมันยังฟอร์ดบานนี่ตะกี้ไม่ใช่ฟอร์ดเผาเดี๋ยวมันคือดันโพ่นเป็นหน่วยบักใหญ่ก็ยังดันออก
อันมัน
เดี๋ยวนี้คือจังเป็นไปถุยหน้าถุยหลังคือจังขวดลุยๆซื่อๆตะกี้คือจังมั่งโพ่นหน่วยทอหยังนี่
โอ้ย
ฟอร์ดกับจอร์เจียเอตัวตัวเดียวกัน
อันเดียว บาดนี้อันนั้นเว้าเรื่องนั้นเพิ่นเพิ่นว่า
เออบอกเรื่องบอกเรื่องครูประจารย์ตัวเอ็มยูบ้าง มันเป็นจังไหน
บาดนี้ บาดนี้ก็เลยว่า อะไรมันมีเฮาเฮาก็ว่าเฮาก็บ่อยากครับ
ตอนนั้นซื้อซื้อมาเท่าไหร่กอดดาวมา
ดาวมาสองแสนกว่า
สองแสนแล้วมาใส่งวดจะงวดล่ะ
ใส่มางวดมางวดปีละแสนเจ็ดหมื่น ใส่มาสามปี
มานี่เฮาเฮาเอาไปคืนนั่นเฮาได้เงื่อนไขนั่นเขาไปขายต่อให้เขาจังซี่
เขาไปขายเขาว่าเขาลุกทุนอยู่
โอ้หมายความว่าเขาก็ตีได้ราคาซ้ำที่เขาขายให้เฮาได้นั่น
เขาไปเขาไปประมูลขาย
อ่า
รถม่วนคือว่าเขาส่งคืนเขาไปประมูลขายให้เขาขายได้กำไรนี่เขาจะคืนเฮา
เกือบเกือบได้อ่า
มันบ่มีดอกคูโบต้ามันไปประมูลขายในคืนเฮาแม่นได้กำไรมันก็บ่คืนเฮาดอก
อ่า แมนมันก็ตีค่าซื้อล้อตีค่าอันเฮาอยู่แล้ว
นี่ นี่เขาว่าเขาขายขาดทุนอยู่แสนสอง
อ่าบาทที่นี่เฮาก็ต้อง
ฮอดฮอดวันที่สิบห้านี่เดือนนี้คันแม่นเอามาให้ใส่ได้ ให้คุณพี่ใส่อยู่เก้าหมื่นเขาว่า
อ่า
ก็เลยไปใส่เขาอยู่เก้าหมื่นก็คือจบ
ไปใส่โอ้จบคันนั้นคันนี้เอาใหม่ลำหนึ่งใหม่
ตัวนี้ดาวบ่แล้ว
บอกหมายความว่าคันนี้กะกะสื่อคือเงื่อนไขใหม่
ตัวนี้ซื้อซื้อได้เงื่อนไขลูกค้าเก่า
กะ บอกหมายความว่าเออคันเอ็มยูน่ะคือจบไปแล้วคือเฮา
แม่น
สดใส่ไปเก่าหมื่น
เกียร์เท่ากับดีเก่าเพราะว่าเขาบ่ได้เขาบ่ได้ติดค้างต่อ
อ่า แม่นเพราะเฮาบ่ได้
แม่น
อ่าปล่อยยึดปล่อยหยังเพราะว่ามันมีปัญหา
แม่นเฮ็ดตามเงื่อนไขเลย
อ๋อคือหมายความว่าคันนั้นก็จบไปแล้วจบแผนนั่นคือเฮาสดใส่เขา
ตัวนี้
เก้าหมื่น
ตัวนี้ดาวสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์บ่มีคนค้ำ
อ่า
สองแสนเจ็ด
สองแสนเจ็ดงวดปีคือกัน
งวดปีละแสน แสนสองหมื่น งวดหน่อยเดือนละสามพัน
เอามีงวดหน่อยนำ
แม่นเขาบังคับให้เอา
อืมงวดน้อยก็ซ้ำกันแล้วก็มอเตอร์ไซค์เนาะเดือนละสามพันสามพัน
สามพันกันดุนกันดุนเยี่ยมนี่เดือนละสามพันกันดุนเยี่ยม
คือพอไปเอายันมาคือจะเห็นใส่รถยันมา
มันจะทุกข์ <laughs> ทุกข์มาแล้วยัง
แน่
แม่ถ้ารถเกี่ยวมัน
บ้านนี้ที่นี่รถคนนอกมันสิใส่แนวนี่มันบ่มีตัวเลือกตัวเลือกบ่หลายตัวเลือกมีแต่คู่ภาษากับยันมาบ้านนี้คันคันตัวเป็นตาใส่กันมันเงื่อนไขซื้อยากบ้านนี้แม่นบ่
มัน มันมันมันบ่แม่นซั่นเด้ตอนแรกบ่เลยว่าจะมาเอาได้คู่บ่ตา เจ็ดสิบนี่ ไปเรียนอันจอห์นเดียหกสิบห้าเรื่อง
อ่า
ไปว่านี่มัน มันว่าเงินในบัญชีบ่ติง
อ่า
เงินในบัญชีบ่ติง บาก็ก๊อกๆแก๊กๆมึงสวมมึงห้องน้ำเนี่ยโอ้ยลำเลียมเลยก็เลย
ลำไร สำคัญกับรถหกล้อนี่กับรถฮีโน่นี่เขาไปถามบ่อยากบอกว่าเด้รถอีศูนย์โทรถามคู่มือเอารถว่าพี่จะสนใจจะมาจำจองเมื่อไหร่รถเด้รถหกล้อนี่
ก็เลยว่า ก็เลยถามเพิ่น ผมซื้อผมมันใช้งวดนะครับผมบ่ได้ขอมาคันบ่ผ่านก็บอกโลดว่าบ่ผ่าน
เออบ่ต้องมาเห็นเนี่ยมันเขาคือต่อ
แม่น ผมหนหวยนะครับผมก็ถ้าผมไปเอาคูโบต้าผมโทรไปเขาก็เอามาโลดมาให้โลดว่าซั่นแต่คือบ่ไปเอาเออคันเจ้าว่าจั่งซี้ผมก็ไปเอาก็ได้ว่า
เออก็แค่นั้น
ผมบ่ได้ว่ารถเจ้ามาไถไร่ละสามร้อยผมก็ได้สามร้อยกันจอนเดียว่าซั่นแฮ่งเข้าเกียร์มันชกมวยว่าซั่น
อ่า อ่า
เกียร์อิหยังเพิ่นแหน่เกียร์ บี เกียร์หยังชกมวยบ่แม่นชกมวย
โหคันนี้ก็เลยสื่อสื่อ อ่าสัญญาไปใหม่
แม่น
เออคันเอ็มยูจบไปแล้วก็เลยซื้อตัวใหม่ ก็ซื้อ
บาดก็มาขายตัวนี้ขาย แอล ห้าสิบ
เอาที่เออตะกี้มีสองคันเป็นบ่
ขาย แม่น แอล ห้าสิบขายขายตัดสดเลยขายสี่ สี่แสนสาม
ผมอยากได้อยู่ซ้ำนี่ล่ะมีมันมือสองมันสีหลายปานใด
ขาย มือสองบ่แพงอย่าไปซื้อมือสอง
จากแล้วผมมาพ่อได้เอาไปปลูกให้ปลูกมันแต่ว่ารถก็สิเอาขึ้นบ่ล้มมันกระเทินกระบะมันแคบโพด
บ่อันที่จริงอะรถ
สิเอาเอาห้าสิบห้าสิบมันสร้างมันเตี้ยไปให้
รถรถมันดีอยู่มันขึ้นมันขึ้นอยู่กับขึ้นอยู่กับคนใช้
ผมสร้างมันเตี้ยรถห้าสิบรถเอลไหมคือข้านมันต่ำแม่งเวลาเฮา
บ้านนี้คันแม่นเราไปซื้อรถรุ่นตระกูล เอ็ม ยู นี่สร้างบอกเลยอย่า อย่าได้ขาดเลยว่าซั่น
แต่ว่าหุ่นมันหนังทรงสปอร์ตเนาะแต่ว่ามันหังบอบบางเนี่ยมึงมันคนจึกเวิกจีกวีอยู่
เอ็ม ยู บ่
เออ
ทั้งพวก
แต่ว่า
มันเป็นรถตู้ผสมสัตว์
เออหมายความว่าสิเฮ็ดให้มัน
อ้าว
อันโป่งโป่งอยู่แต่ว่ามันเป็นตะบ่แข็งแรง
ทั้งหน้าทั้งหน้ากับสีนี่คูโบต้า เฟื่องท้ายทั้งหลังจอห์นเดียร์
อ่า
อันมาทางหน้านี่นิวฮอลแลนด์หน่อยๆ
แสดงว่าช่วงมันก็สิมีอะไรชุดใดชุดหนึ่งเหลือก็จับมาอันคล้ายๆผานไทยอันบักเอียงก็
สามลูกผสม
เพกษัตริย์อีหยังคนนั้นเอามาใส่ใบจากกัน นี่ครับนี่แหละครับอ่าประสบการณ์ผู้มันใส่ มาก่อน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย